สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 219 นะครับผมพบกับผมนะครับ เช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำ พระสมเด็จและก็พระหลวงพ่อปานนะครับ มาให้พี่ๆ FC นะครับได้รับชมนะครับ เอามาแบ่งปันกันนะครับ ผมก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วใช่เลยนะครับ ก็ สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 นะครับ ส่วน ID Line นะครับพี่ๆแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ แล้วค่อยทักมานะพี่ๆนะต้องบอก ผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับ ท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอน มาเดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับพี่ๆองค์แรกนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพิมพ์ ไก่นะครับ เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับ ไก่หางพวงไก่หาง3 5เส้นนะครับ นะครับ1 2 3 4 5นะครับ นะครับ เป็นพิมพ์ไก่ หาง5เส้นนะเขาเรียกกันนะครับ เป็นพิมพ์ไก่หาง5เส้นนะพี่ๆนะ ดูด้านข้างนะพี่เห็นไหมพี่เห็นลาดำๆนี่ไหมครับ นี่คือความเก่านะครับนี่ คือธรรมชาติเลยนะครับ ดินนะครับ เมื่อเผาแล้วก็ผ่านกาลเวลามานะครับ ก็จะมีขึ้นลาดำๆอย่างเงี้ยครับพี่เห็นไหม ถึงจะผ่านการใช้มาก็ต้องมีนะครับ พี่ผ่านการใช้มาก็ต้องมีนะ องค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับ พี่นะดูนะครับ องค์ล่ำแขนล่ำนะครับ นี่ยันนะครับนี่เห็นไหม ยันนี้เป็นแท่งๆเลยนะพี่แท่งๆคมๆเลยนะครับ เป็นแท่งๆคมๆเลยนะครับ ก็บางทีนะครับ เราอาจจะไปเจอนะครับ ยันนะเส้นเล็กๆบางๆนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เนี่ยอันนี้ติดชัดเจนนะครับเนี่ยเป็นแท่งๆเลยพี่เห็นไหม ใหญ่เป็นแท่งเป็นแท่งเลยนะพี่นะ องค์พระนะครับนี่มีใบหูนะครับ ไก่หาง5เส้นนะครับ1 2 3 4 5นะครับนี่ เห็นไหมพี่ คมนะ ขนาดผ่านการใช้มายังคมลึกนะครับ ดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเห็นไหม ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรอยปาดนะครับนี่ พระมีหน้าเดียวนะเขากดลงอย่างนี้แล้วก็เขาก็จะใช้ ไม้หรืออะไรปาดนะครับนี่ปาดนะครับมันทีนี้เราก็จะเห็นเห็นไหมพี่เห็นร่องรอยปาดไหม เห็นร่องรอยการปาดไหมเนี่ย เนี่ย รอยการปาดนะครับที่เห็นเป็นร่องนี่คือเม็ดกรวดนะครับเวลาเขาปาดปุ๊บเนี่ยเม็ดกรวดมันก็จะลูดมากับ วัตถุที่เขาปาดนะครับมันก็จะเป็นร่องนะพี่ๆนะ ลองสังเกตและพิจารณาดูนะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นเนื้อออกส้มๆนะครับเนื้อออกโซน สีส้มๆนะครับนี่เห็นไหมพี่ส้มๆแดงๆนะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ นี่เห็นไหม ผง มีเนื้อในคือเม็ดขาวๆนะครับนี่ ผงนะครับผงพุทธคุณนะครับหลวงพ่อปานนะครับนี่ เก่าไม่เก่าจนขึ้นไขนะครับดู นะ จนขึ้นไขเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปัน ที่ 8,500 บาทแล้วกันนะครับเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับ ต้องบอกว่าพระพิมพ์ขี่ไก่หลวงพ่อปานนะครับ ท่าสวยๆนะพี่นะท่าสวยๆติดชัดๆเจนๆท่าสวยกว่านี้นะครับถ้าแชมป์ๆนะครับ องค์หลายๆหมื่นนะครับองค์หลายๆหมื่นอันนี้เราเอามาแบ่งปันกันนะครับในราคาที่ 8,500 บาทนะครับเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับพี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูยันนี่พี่ๆเห็นไหม ยันเนี่ยเป็นแท่งคมลึกเลยเห็นไหม เราจะเห็นแบบเบอร์เส้นเล็กๆนะครับนี่ อันนี้ยันเป็นแท่งๆเลยเห็นไหม ครับนี่ นะครับเห็นไหม ใบหูติดสองข้างนะครับนี่ดูองค์พระนี่ตามซอกนะครับยังมี คราบอะไรนะเขาเรียกฝุ่นคราบอะไรอยู่ข้างในเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้ไก่5เส้นนะครับหาง5เส้นนะครับ เห็นไหมพี่ๆ เนี่ยดูความเก่าเขาด้านหลังพี่เห็นไหม องค์นี้เปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะพี่ๆนะ ดูด้านข้างหน่อยเห็นไหม โอ้โหนี่ หลวงพ่อปานนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นพระที่พุทธคุณดีเยี่ยมอีกเกจิหนึ่งนะครับพี่ๆนะ เมตตาค้าขายนะครับ นะครับ นะครับเห็นไหมเนี่ยผง โอ้โหนี่สุดยอดนะพี่นะเนี่ยดูนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หาง5เส้นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพระสององค์นี้ได้มาที่เดียวกันนะครับบ้านเดียวกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูอีกองค์นะครับ อีกองค์นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ๆนะพี่ๆดูสังเกตดูเนื้อนะครับแต่องค์เนี้ยต้องบอกว่าหักนะครับเขาหักมีรอยหักนะครับ แต่หักแบบเนี้ยดีนะครับดีกว่าหักครึ่งดีกว่าหักตรงคอนะครับ ดีกว่าหักเฉียงแบบนี้นะครับแต่องค์นี้นี่ หักแบบเนี้ยดีนะครับพระถือว่า ยังสวยนะครับยังสวยนะครับ นี่พี่ดูข้างๆเห็นไหมว่าระฆังตัดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ พี่ดูนี่โพรงนะครับนี่ เห็นไหมโพรงที่มวลสารหลุดรอดออกไปพี่เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม แล้วดูนะครับเนี่ยดูเนี่ยเม็ดผงนะครับนี่ เนื้อเป็นไตๆเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เม็ดหินสีเทานะครับ มีเม็ดแดงนะครับเม็ดดำนะครับในเม็ดดำๆนะครับเม็ดดำนะครับเห็นไหม เกศเอียงนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมต้องบอกว่าเนี่ยซุ้มเขาจะฟื้บขึ้นมาตรงแขนนี่ปุ๊บนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นแนวตรงฟุบฟุบขึ้นมาแล้วก็หักโค้ง โยโย่ลงมาฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมใต้ฐานนะครับ ฟึบนี่จะเป็นแอ่งนะครับนี่ ก็จะมีคล้ายๆเส้นลางๆนะครับอันนี้ต้องเป็นบอกว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับอาจจะเห็นเส้นเพราะเส้นมันเล็กนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับนี่แต่มันเป็นลักษณะให้เราเห็นอยู่นะครับนี่เห็นไหม นะครับฐานชั้นที่2นะครับนี่ก็เป็นฐานคมขวานนะครับ ชั้นที่3ก็เป็นฐาน เขาเรียกฐานเขียงนะครับ พลิกดูด้านหลังพี่เนี่ยเห็นไหม โอ้โหต้องบอกว่าพลิกดูด้านหลังนี่คือจ้าบเลยพี่จ้าบเลยตรงนี้เห็นไหม นี่เป็นปาดกระดานเลยนะครับนี่รอยกระดานนะครับ รอยปาดแบบหลังเรียบหลังกระดานนะพี่เห็นไหม นี่รอยดูรอยยุบยุบย่นย่นนะพี่ อันนี้นะครับนี่ต้องบอกว่านะครับเป็นเนี่ยพี่เห็นอันนี้สังเกตพี่รู้ไหมว่าอะไรเนี่ย อันนี้เป็นเศษไม้นะพี่นะ เป็นเศษไม้เนี่ยดูนะครับเนี่ยผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยพี่ดูมวลสารดูความเก่าเขาที่ครับนี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ย องค์นี้นะพี่นะถึงหักแบบนี้ผมแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับเปิดที่ 10,000 บาทนะพี่นะนี่เห็นไหม ดูนะครับนี่ดูความเก่าเขาหน่อยเห็นไหมมีรอยรูพรุนนะครับมีรอยพรุนรอย เข็มรูพรุนนี่คือรอยรูเข็มนะครับเขาเรียก เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพี่เห็นไหม เห็นไหมดูมวลสารเขาที่ครับนี่เห็นไหม นี่เลยนะครับนี่มวลสารนะครับ เนี่ยครับ เสน่ห์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะองค์นี้นะครับแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะพี่นะเนี่ยดูนะครับนี่ ด้านข้างเห็นไหมเรียบร้อยนะครับด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ด้านบนนะครับนี่ พี่เห็นไหม จะจ๋าไหมครับแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมด้านในนะครับนี่ องค์นี้ผมแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับพี่ๆนะแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะพี่ๆดูส่องดูหน้าเลยครับนี่เกตนะครับจะเอียงนะครับเกตจะเอียงมาทางซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับ ซอกรักแร้ฝั่งนี้นะครับจะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ถึงนี่นะครับ ฝั่งนี้จะสูงทิ่มขึ้นไปนะครับ แขนก็จะทิ้งดิ่งลงมาแล้วก็หักศอกฟึบฟึบโยโย่มาทางนี้นะครับ เห็นไหมเส้นซุ้มนะครับนี่จะโยลงมาตกขอบฝั่งนี้นะครับ องค์นี้นะสำหรับผมนะครับถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มา ผมว่าเป็นพระอีกองค์ที่แบบ สวยดูง่ายนะพี่นะ สวยนะครับสำหรับผมนะครับ คนอื่นจะดูยังไงไม่รู้นะครับแต่ถ้าใครดูแล้วชอบเหมือนผมถูกใจเหมือนผมก็ทักมาแล้วกันนะพี่นะทักมาแล้วกันนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line แอดไลน์ได้ที่ TTN987 นะครับ TTN987 นี่เลยนะครับองค์นี้นะครับหลวงพ่อปานนะครับเปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับ ส่วนองค์ที่2นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ